สวัสดีครับ วันนี้ช่างเมธ ป่าโมกนะครับ วันนี้มาสาธิตการเดินฝาเดินน้ำยากันนะครับ แรกเราก็เตรียมชิ้นงานที่เรา เข้าแกนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เช็คฝาเช็คฝุ่นให้สะอาดครับ เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะทำกันมาได้แล้วแต่วันนี้เป็นสไตล์ของผมนะครับ ผมจะเดินจาก หูห่วงไปท้ายห่วงไปท้ายองค์พระนะครับ ตรงนี้ผมจะเรียกว่าจุดจบแล้วกันนะครับ ตรงจุดจบจะใช้ใบมีดหนาหน่อย เป็นใบมีดคัตเตอร์ครับ รองไว้มิลๆนะครับ แล้วก็ เอากิ๊บหนีบให้ตรงกับใบมีดนะครับ อย่าให้ปีนขึ้นมาบนหน้ากากนะครับ เพราะว่า กิ๊บมันจะไปบีบ ทางเดินน้ำยาทำให้น้ำยาเดินไม่สะดวกนะครับ แล้วตรงจุดเริ่ม ใช้เป็น cable tie นะครับ บางหน่อยนะครับ บางหน่อย จะบางกว่าใบมีดคัตเตอร์ประมาณ อันนี้จะประมาณ 0.03 มิลนะครับ 0.3 มิล หนีบแค่ตรงใบมีดนะครับ หนีบแค่ตรงใบมีด ครับ มันจะมีช่องว่างให้น้ำยาวิ่งได้ครับ นะครับ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มโดยการ คว่ำหู จุดเริ่มของคว่ำลงนะครับ ทำแนวขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยา ไม่ต้องบีบนะครับ เอาแค่เข็มไปแตะเฉยๆ น้ำยาจะวิ่งไปเอง ไม่ต้องบีบเลยนะครับ วิ่งไปให้เกือบถึงจุดจบเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เอากิ๊บหนีบ น้ำยาจะวิ่งไปที่จุดจบนะครับ แล้วก็หนีบ ครับ อันนี้ก็เลื่อนเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็คลิปออก เอาใบมีดออก ต้นคลิปไป คลิปออก เห็นไหมครับ น้ำยาเต็ม น้ำยาเต็ม นะครับ ข้อสำคัญเลยคือ มีเพื่อนๆหลายคน ที่บอกว่าทำไมเดินน้ำยาแล้ว น้ำยาไม่เต็มฝา ข้อสำคัญเลยคือ เราต้องตัดปีกให้มีขนาดพอเหมาะสมให้ชิดขอบครับ อย่าเว้นปีกไว้กว้างเกินไป การเว้นปีกไว้กว้าง เวลาเราหนีบกิ๊บ กิ๊บจะไม่เข้ามาชนขอบตัวนี้นะครับ กิ๊บมันจะอยู่มิลอย่างนี้ ตรงนี้น้ำยามันจะไม่โดนหนีบตรงนี้ จะทำให้เกิดเป็นฟองอากาศได้ ที่สำคัญเลยคือตัด อันนี้ผมใช้เครื่องเลเซอร์ตัดมันเลยออกมาเป็นรูป แต่ถ้าเพื่อนๆเลี่ยมมืองานมือใช้ใบมีดตัดก็กรีดให้มัน ทะแยงมุมอย่างนี้นะครับกรีดให้ชิดขอบทิ้งขอบไว้ประมาณสัก5 มิล เพื่อให้เราหนีบกิ๊บเข้ามาแล้วมันจะได้ชิดกับขอบฝาตัวนี้ นะครับ ครับลองฝึกดูนะครับไม่ยากขอบคุณครับ